เราต้องเข้าใจว่าเราในวันก่อนนั้นได้ทำร้ายหัวใจของเขา จนเขาต้อง no contact ถ้าเราจะกลับไปมันต้องเป็นมากกว่าคำขอโทษ หรือคำว่าคิดถึง มันต้องมีความพยายาม และมันต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ อะใครที่แบบสนใจเรื่องทฤษฎีการทำ no contact นะคะ แล้วก็ดันไปโดนเขาทำ no contact เราเสียเอง ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เออ วันนี้เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่า ถ้าวันนี้เธอโดนคนรักของเธอหรือว่าคู่ของเธอเนี่ยเขาทำ no contact ใส่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ชาย อ่ะ เธอจะทำยังไงดีนะคะ เธอจะรับมือยังไง อ่า ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรา no contact เนี่ย มันเกิดจากการที่เรางงงวยในความสัมพันธ์ เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันชัดเจนไหมอ่าส่วนใหญ่นะ เวลาที่ผู้หญิงเขาทำ no contact เวลาที่เราโดนทำ no contact อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ก็คือว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไง ความสัมพันธ์คือเราเป็นอะไรกัน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อ่ามันไม่ใช่มันมันมันไม่ชัดเจน หรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหามันจะเกิดจากพวกนี้แหละ หรือว่ารู้สึกว่าเขาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้ว เราถอยดีกว่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายทำ no contact ใส่อะแล้วเราเพิ่งมารู้ตัวว่าโดนเขาทำ no contact อะสิ่งที่อยากให้ทุกคนกลับมาสำรวจก็คือกลับมาสำรวจพฤติกรรมของเราตอนที่ก่อนที่เขาจะทำ no contact ของเราอะก่อนที่เขาจะทำ no contact no contact กับเราอะเรามีพฤติกรรมแบบไหน เราทำอะไร เราหายไปไหม เราผลุบผลุบโผล่ไหม เราสื่อสารไหม เรามีการทำร้ายด้วยคำพูดหรือวาจาไหม เรามีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ หรือเขาไม่โอเคแล้ว เพราะอะไรเราถึงต้องมานั่งทบทวน เพราะตราบใดก็ตามที่เธอไม่ทบทวน เธอจะกลับไปทำร้ายเขาเหมือนเดิม คนรักกันไม่ทำร้ายกัน คนรักกันชัดเจนและสื่อสาร เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เธอโดนคนรักของเธอเขาทำ no contact ไม่คุยกับเธอเลย หรือว่าหายไปจากชีวิตของเธอ อะไรอย่างเงี้ย มันคือการที่เขาได้กลับไปทบทวนว่าไอ้ความสัมพันธ์ของเราที่ผ่านมา มันโอเคไหม มันเป็นมันดีอยู่ไหม คนบางคนอาจจะทบทวน อีกคนบางคนอาจจะรอคอยให้เรากลับไปไล่ตามเขาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเธอเป็น part ที่เธอผุผุโผล่มามาหายหายแล้วอยู่ดีๆเขาหายไปจริงๆแล้วเธออาจจะไม่ได้ตั้งใจผุผุโผล่แต่ถ้าว่าเธอมีแบบมีเหตุผลของเธอจริงๆ สิ่งที่เธอต้องกลับมาย้อนดูก็คือว่าเธอต้องมานั่งทบทวนว่า ถ้าการที่เธอผลุบผลุโผล่โผล่แล้วทำให้เขาหายไปแปลว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขาให้เธอไม่ผุผุโผล่โผล่ การที่เธอได้มีโอกาสได้มีเวลาทบทวนช่วงเวลาที่เขาหายไปมันคือเวลาที่เธอได้มานั่งทบทวนว่าเขามีความสำคัญกับชีวิตของเราขนาดไหน เราขาดเขาได้ไหม แล้ว มีข้อผิดพลาดอะไรในความสัมพันธ์ที่เราเป็นคนทำให้มันผิดพลาด step ที่หนึ่งนะ คือทบทวน ให้เวลาเขาและให้เวลาตัวเองในการทบทวน อาจจะเป็นแค่ยี่สิบเอ็ดวันในระหว่างนี้ที่เขาหายไปอ่ะลองไม่ไล่ตามเขาดูลองหยุดทบทวน อาจเธออาจจะไม่ต้องทบทวนยี่สิบเอ็ดวันก็ได้แต่เธอต้องให้เวลาตัวเองทบทวน เธออย่าไปถึงเขาทุกสองวันทุกสามวันทุกสองวันทุกสามวัน เพราะแบบนั้นคือต่างฝ่ายต่างจะไม่ได้ทบทวน เธอลองทบทวนดูสิว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เธอทำพฤติกรรมเหล่านั้นเพราะเธอต้องการเขาจริงๆหรือว่าเพราะเธอเหงาและไม่มีใคร หรือว่าช่วงที่เธออยู่กับเขาแล้วเธอทำพฤติกรรมแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เหตุผลอะไรที่เธอทำพฤติกรรมทั้งหลายเหล่านั้น ทบทวนทบทวนตัวเอง พอได้คำตอบแล้วแล้วชัดเจนแล้วว่าเขาสำคัญกับชีวิตของเรามากๆเราอยากให้มีเขาอยู่ในชีวิตเราไม่อยากให้เขาทำ no contact เราสูญเสียเขาไม่ได้ อย่าเพิ่งกลับไป กลับไปแก้ไขจุดที่มันเป็นปัญหาก่อน กลับไปถามตัวเองซิว่าทำไมฉันถึงผุบผุบพอๆอ๋อเพราะว่าฉันจัดการตารางเวลาไม่ได้วางแผนชีวิตก่อนว่าถ้ากลับไปหาเขามันต้องดีกว่าเดิมและมันต้องดีกว่าเดิมแบบไหนเธอจะกลับไปหาเขาแบบที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะมันจะทำร้ายเขาและมันจะทำให้แกวนลูปกัน ความสัมพันธ์มันก็ไม่เดินไปข้างหน้า มันถึงเป็นเหตุให้ว่าทบทวนเสร็จหาปัญหาให้เจอหาปัญหาเจอแก้ปัญหา แก้ปัญหาหรือแกอาจจะเป็นเอ่อ เขาทำ no contact เพราะว่าแกไม่ชัดเจนเพราะว่าแกมีผู้หญิงหลายคนเหลือเกิน choice หนึ่ง choice สอง choice สาม choice สี่การที่แกจะกลับไปหาเขาแกต้องตัด choice ทั้งหมดออกแล้วแกต้องกลับไปหาเขาคนเดียว มันจะไม่ใช่แบบ ก็ยังคุยกับคนอื่นอยู่แล้วก็กลับไปหาเขาเพราะว่าอยากมีเขาอยู่ในชีวิตอย่าไปทำร้ายเขา เพราะแกไม่รู้เลยว่าแกจะโดนทำแบบนี้กลับไปเมื่อไหร่ ใจเขาใจเรา พอแกทบทวนแล้วทบทวนแล้วนะแก้ปัญหาเสร็จแล้วนะสิ่งที่แกต้องทำ step ถัดมาคือแกต้องกลับไปง้อเขา กลับไปพิสูจน์ว่า ชีวิตฉัน รักเธอขาดเธอไม่ได้ และมันต้องไปมากกว่าคำพูด ไม่ใช่แค่ทักไปแบบเราคิดถึงเธอจังเลยเราอยากให้เธอกลับมาเธอให้โอกาสเราได้ไหมแล้วจบ มันไม่จบ มันเป็นแค่การเอากุญแจไปไขแต่ไม่ได้หมายความว่าประตูจะเปิด ประตูจะเปิดก็ต่อเมื่อคำพูดของเธอมันไปในทิศทางเดียวกันกับการกระทำของเธอ แปลว่าถ้าเธอกลับไป เขาไม่ได้โอบกอดเธอง่ายๆเธอต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเธอหมายความอย่างนั้นจริงๆเธอเปลี่ยนแล้วจริงๆทำให้เขาเห็นแล้วว่าเธอซีเรียสกับความต้องการของเธอแล้วจริงๆแล้วให้การกระทำทุกการกระทำ เป็นข้อพิสูจน์ว่า เราต้องการมีเธอกลับเข้ามาในชีวิต กลับไปแบบนั้น ทำให้ได้แบบนั้น ถ้าคิดว่าทำไม่ได้หรอกมันยากไป อย่ากลับไปหาเขา อย่ากลับไปเล่นกับหัวใจของเขา เพราะ บาปกรรมมันมีอยู่จริง แกทำกับเขาวันนี้ เดี๋ยวมันจะมีคนมาทำกับแกในวันพรุ่งนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นให้เวลากันและกันในการทบทวน ในการตัดสินใจ ในการพินิจพิเคราะห์ความสัมพันธ์ จงให้เวลาตัวเองตราบเท่าที่ต้องการ ในการทบทวนว่า ฉันต้องการคนคนนี้จริงๆ หรือเปล่า แล้วแก้ไขปัญหา แล้วกลับไปพิสูจน์ ทีนี้ บางคนบอกว่าทำแล้ว แก้แล้ว กลับไปขอและพยายามพิสูจน์แล้ว แต่เขาไม่กลับมา แต่เขาไม่กลับมา จำไว้ว่า ถ้าเขาไม่เห็นค่า ถ้าเขาไม่โอบกอด โอบรับ แปลว่า บาดแผลนั้นมันอาจจะไม่สามารถเยียวยาได้ เยียวยาได้จริงๆ มันอาจจะต้องการเวลา ให้แกทำใจซะว่า แกได้พัฒนาตัวเอง ได้แก้ไขจุดบอดของตัวเอง เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า อาจไม่ใช่กับคนคนนี้ แต่อาจจะเป็นคนอื่น ยอมรับความจริงซะว่า ณวันนี้เราแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ ปล่อยเขาไป เคารพเขา ให้เขาไปไปเจออะไรที่มันดีกับชีวิตเขา มันคู่ควรกับสิ่งที่เขาคู่ควร แล้ว เราไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตอ่ะ เขาจะดึงเรากลับมาหากันและกันไหม ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต บางที สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี เรากลับมาเจอกันอีกในวันที่เราเติบโตมากกว่านี้ หรือเป็นวันที่เราต่างคนต่างให้อภัยกันได้มากกว่านี้ เรื่องทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้น เราอาจจะกลับมาคบกันอีก หรือเราอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกัน แต่ณวันนี้เราต้องเข้าใจว่า เราในวันก่อนนั้น ได้ทำร้ายหัวใจของเขา จนเขาต้อง no contact ถ้าเราจะกลับไปมันต้องเป็นมากกว่าคำขอโทษ หรือคำว่าคิดถึง มันต้องมีความพยายาม และมันต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เราเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ไม่อย่างนั้นนะ เธอก็ไปทำร้ายเขา แล้วเธอก็ทำให้เขาวนลูป รักตัวเองมากแค่ไหน อย่าลืมรักเขา เหมือนกัน ไม่ว่าเธอจะเหงาสักแค่ไหน เธอจะรู้สึกโดดเดี่ยวสักแค่ไหน ถ้าเธอรู้สึกว่าเธอกลับไปแล้ว เธอจะทำให้เขาวนลูป อย่ากลับไป